โอเคแล้วครับผมก็ต้องขอกล่าวกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved นะครับกับผมนะครับ Sycose Channel กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผู้ชมนะโอเคอะไรวะเนี่ยอืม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 เฮ้อคิดว่าจะกัดพี่เข้าเหรอไอ้น้อง อ่ะซึ่งในวันนี้นะครับผมก็น่าจะเป็น อี พี สุดท้ายนะครับที่ผมจะเล่นในเกม Ark Primal Fear ตัวนี้นะผู้ชมนะซึ่งบอสตัวสุดท้ายก็น่าจะเป็นระดับที่สูงที่สุดนะผู้ชมนะของอ่าเพราะว่าคอโรซัสตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะผู้ชมนะค่อนข้างโหดใช้ได้เลยนะทุกคนนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์สัตว์เคลียร์อะไรออกก่อนนะคุณผู้ชมนะซึ่งสัตว์หรืออันนี้ผมก็มีอยู่ประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะก็มีอ่า Pikkon the Creator แล้วก็มี Celestial Rex นะคุณผู้ชมนะแล้วก็มี Celestial Ferox แล้วก็ Fallen Demonic Parasaur อ่า Demonic อืม Demonic Indominus Rex แล้วก็ Demonic Reaper Empress นะผู้ชมนะแล้วก็มี Nova Destroyer อีกตัวหนึ่งที่ผมฟักไข่มานั่นเองในการต่อสู้ครั้งนี้ ซึ่งเห็นไหมคุณผู้ชมตัวนี้มันก็ค่อนข้างจะใหญ่มากๆเลยสัตว์ผมก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะคุณผู้ชมนะอ่ะก็ซึ่งในวันนี้ของเราก็ถ้าเอาไป craft เนี่ยก็น่าจะครบนะคุณผู้ชมนะผมได้ทำการอันนี้ไว้ละอืม ประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะก็มีอ่าไอตัวนี้ก็คือ Fire Colossus แล้วก็อันนี้เป็น Electric อ่า Electric อ่ะแล้วก็เป็น Frostic แล้วก็เป็นไอ อ่า Colossus นะคุณผู้ชมนะอ่า Medallion นะผู้ชมนะอ่ะโอเคประมาณนี้ไหมน่าจะใช่นะผู้ชมนะ อ่ะโอเค อืมซึ่งเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปทำการ craft กันนะผู้ชมนะไม่เป็นการเสียเวลานะผู้ชมนะซึ่ง อี พี นี้อาจจะไม่ยาวมากเพราะว่าน่าจะเป็น อี พี พิเศษ อี พี สุดท้ายนั่นเองผู้ชมนะอ่ะเป็น อี พี สุดท้ายของเราแล้วนะผู้ชมนะ อนาคตอาจจะมีการทำเกมอื่นบ้างนะผู้ชมนะ อ่ะถ้าผมอยากเล่นนะนะเออผู้ชมก็คอมเมนต์ได้อยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะผู้ชมนะ แต่ว่า mod ใน Ark เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไว้ mod อะไรเพราะว่ามีแต่ mod ยากๆนะทุกคนนะไม่รู้ว่าจะเล่นไหวหรือเปล่าแค่นั้นเองทุกคน อืม ประมาณนี้แหละเนาะก็มี Minecraft มี Roblox อะไรเงี้ยประมาณนี้นะทุกคนนะคอมเมนต์ได้นะผู้ชมนะอยากให้ผมเล่นอะไรแต่ส่วนมากผมก็จะเป็นการสอนมากกว่าโอ้ย เฮ้ย อัลฟาทำไมเยอะจังวะมานี่ดิมานี่ดิ มานี่โอเค มานี่เออ นี่แหละอัลฟาเยอะนักนะทุกคนนะ โอเค ตัวสุดท้ายของเรานะครับไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรคุณผู้ชมนะเป็นระดับที่โหดที่สุดของอันนี้แหละอ่าอันนี้เป็นอะไรอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็น Apex ไม่งั้นก็อัลฟาน่าจะเป็น Apex มากกว่าโอ้ยอัลฟาว่ะทุกคน โอ้โหเรียบร้อยตายคู่ เดดคู่ วันนี้นะทุกคนนะ ซึ่งเราก็จะทำการพาคุณผู้ชมไป craft เลยคุณผู้ชมนะของเราก็น่าจะเพียงพอแล้วแหละเนาะในการต่อสู้นะ อ่ะอืม โอเค ซึ่งเป็น อี พี ที่ ถ้าเทียบเป็น อี พี ก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดสิบเอ็ดเลยนะผู้ชมนะเดินทางมาไกลมากเพราะว่าผมชอบจับสัตว์ไงผมก็เลยเล่นในการจับไปเรื่อยๆนะผู้ชมนะโอเคคุณผู้ชมซึ่งวิธีการ craft มันก็ไม่ได้ยากมากมายนะทุกคนนะก็ทำการยัดเข้าไปเลยผู้ชมประมาณนี้นะทุกคนนะ ทีนี้ก็ทำการ craft มาได้เลยนะผู้ชมนะโอเคแล้วครับทุกคนก็ได้มาเรียบร้อยนะครับเป็นระดับอ่าเขาเรียกว่า Pikkon อ่า Pikkon Revenge อ่า Boss summon นะผู้ชมนะ Pikkon Revenge summon อ่า ซึ่งชื่อจะไม่เหมือนอ่าพวก Colossus อะไรต่างๆแล้วเพราะว่ามันมันเป็นการรวมตัวของ อ่าทุกตัวเลยที่ผมนำมา craft นะผู้ชมนะโอเคขออนุญาต drop ของที่มันไม่จำเป็นทิ้งก่อนรายการทุกคนอ่าเป็น Revenge Boss นะผู้ชมนะอ่า Revenge Pikkon Revenge Boss เออ Pikkon Revenge Boss เออลิ้นพันทุกคนนะ ซึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายในการจะสู้อ่ะบอสน่าจะหมดทุกตัวแล้วแหละอ่ะสปิริตอะไรผมก็ไม่มีตัวให้ผมจับอ่ะเออ โอเคประมาณนี้แหละทุกคนนะอือหืออันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย โอเคบอนโตรนะผู้ชมนะ บอนโตร อ่ะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปสู้กันเลยนะไม่เป็นการเสียเวลาอะไรมากมายนะทุกคนนะโอเคมาที่ setting คุณผู้ชมนะอ่ะ ทีนี้ light bloom ผมขอปิดแล้วกัน เรียบร้อย ผมผมก็ปิด light bloom ลงเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ ว่าแต่เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยฮะ เออ ได้ปืนมาใช่ไหมเมื่อกี้เห็นเห็นได้ปืนอะไรสักอย่างเนี่ย ได้ปืนมาโอ้โหเป็นอันนี้ โอเคตอนนี้ก็มาถึงตรงที่เราต้องการจะสู้นะแต่ว่าหมอกมันลงผมก็มองดูยากนะทุกคนนะผมต้องพาผู้ชมเนี่ยทำการ รอให้หมอกมันหายก่อนอืม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนหมอกมันหายเลยทุกคนนะเจอกันทุกคนนะเอาโอเคคุณผู้ชมผมก็รอมาระยะหนึ่งได้นะทุกคนนะก็ตอนนี้ก็หายเรียบร้อยหมอกนะคุณผู้ชมนะ อ่าเหมือนมันเป็นฝนตกแล้วมันก็หมอกลงอะไรเงี้ยมันประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะค่อนข้างสมจริงนะคุณผู้ชมนะแต่ว่ามันทำให้เรามองไม่เห็นภาพไงผมก็เลยต้องรอให้มันหายนะทุกคนนะ ซึ่งวันนี้เราจะมาสู้กับตัวสุดท้ายก็คือ Pikkon Revenge Boss summon นะผู้ชมนะอ่าเรียกว่า Pikkon Revenge แล้วกัน Revenge ก็ได้ อ่ะประมาณนี้ Revenge Boss Pikkon Revenge Boss ทีนี้อ่าตัวทั้งหมดผมจะทำการเปิดเป็น Attack My Target นะทุกคนนะผมคิดว่าทั้งหมดนี้ของผมเนี่ย สู้ได้แน่นอนนะทุกคนนะอ่ะ เพราะว่าบอสทุกตัวที่สู้มาผมก็คิดว่ามันก็ได้อ่ะมันได้อ่ะ เดี๋ยวไปดูที่ตัวนี้เปิดเป็น power up นะทุกคนนะอย่าลืมเปิด power up ทุกตัวเพราะว่าถ้าไม่เปิดเนี่ยก็มีมีโอกาสที่สู้ไม่ได้ทุกคนนะประมาณนี้อืมต้องเปิดจริงๆว่ะทุกคน power up power up power up โอเค เรียบร้อยนะทุกคนนะมองไม่เห็นอะไรเลย โอเค เรียบร้อย โอ้โห แค่เอฟเฟกต์มันยังกระตุกแล้วนะทุกคนนะ เห็นไหม ตัวนี้มีอะไรไหม อืม ตัวนี้เหมือนไม่มีเลยทุกคนนะ ได้อัพไหม อัพ stat อะไรไหม โอเค ขออนุญาตขี่อัพ stat ก่อนนะทุกคนนะ เอาไปที่เลือดแล้วก็ damage นิดนึงแล้วกัน อ่ามานี้ โอเค อ่ะ ทีนี้ก็ทำการมาดูตัวอื่น T-Rex ผมนะครับทีนี้ T-Rex ก็ power up ไป อันนี้คืออะไรวะ อ่ะ ไม่รู้จักว่ะทุกคน อ่ะ power up ไปทุกคนนะ อ่ะถ้าผมอัพตัวนี้อีกตัวหนึ่งเป็นระดับ อ่า Ascended มันก็ดีนะทุกผู้ชมนะ อืม โอเค เข้ามาอยู่ด้วยกัน จะได้สู้อย่างเต็มที่นะทุกคนนะ Attack my target อย่าลืมกดหมายเลขห้าทุกคนครับ เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยทุกคนครับ ทุกคน ผมเปิดไปแล้วไหม ยังไม่ได้เปิด โอ้โห ตกใจหมด มันเปิดพลังอะไรไม่รู้อะทุกคนเมื่อกี้ อยู่ครบไหมเอ้ย ผมลืมตัวนึงก็คือ อ่า ไอ้เจ้า เดี๋ยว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 ไอ้ปลาที่ทำไมขึ้นไปอยู่สูงอย่างไรวะ ผมว่าอยู่ผมลืมตัวอะไรทุกคน คาดไม่ถึงผมลืม Nova Destroyer คุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวขออนุญาตทำการปล่อยเขาไปก่อนแล้วกัน ผมนึกว่าผมกดโดนบอสอ่ะคุณผู้ชมนะ โอ้โห แต่ตรงนี้มีแต่น้ำเลยวะทุกคน ทีนี้เรียบร้อย ขี่ไป แล้วก็ทำการกดขี่ นี้ก็เปิดพลังเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะ เปิดเป็น Attack My Target นะทุกคนนะ อ่ะทีนี้ก็น่าจะพร้อมแล้วแหละเนาะทุกคนเนาะ อ่ะทีนี้ขออนุญาตทำการเปิดบอสมาเลย เรียบร้อยทุกคน บอสไปแล้วทุกคน เดี๋ยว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 ไปหากิฟฟินแป๊บ ทุกคนครับ ทุกคน เดี๋ยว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 ตัวสุดท้ายแล้ว โอ้ย มันตัวใหญ่มากทุกคนครับ ดูดิยี่สิบล้าน เอาดิวะ เอาดิวะ ตัวสุดท้ายแล้วผมว่าน่าจะพอไหวนะทุกคนนะ เพราะว่ามันมีตัวแท้งให้ก็คือไอ้เจ้าปลานะคุณผู้ชมนะอาบูนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตบินก่อนแป๊บทุกคน เพราะว่ามันมันบินไม่ได้ โอเคสิบเจ็ดล้านแล้วทุกคน เอ้ย ไม่ใช่หนึ่งพันแปดร้อยล้าน เอ้ยหนึ่งพันเจ็ดร้อยล้านหนึ่งพันหกร้อยแล้ว ทุกคน เอาดิวะ ผมมองเห็นแค่นี้ผมก็ดีใจละ ไม่เป็นไร แต่ขออนุญาตบินก่อนนะทุกคนนะ เพราะว่าถ้าไม่บินเนี่ยสู้ไม่ได้จริงๆ โอเค จัดไปทุกคน อือหือ อย่างสุดพลัง เอาให้เต็มที่ลูก อ่ะ กดไปอีกเผื่อมันไม่ตอบสนองต่อสิ่งแล้ว โอเค จัดไปอีกทุกคน จัดไปอีก โอเค เพราะตัวนี้มันจะเป็นเน้นการปล่อย skill นะเออแต่ว่าถ้ามันยืน bug แบบนี้เราก็สู้ได้นะทุกคนนะ โอ้โห ดูดิ ตัวสุดท้ายของ อี พี สุดท้ายนี้แล้วคุณผู้ชม อ่ะไหวไม่ไหว เอาดิ เอาให้สุดนะทุกคนนะ โอเค โอเค ปล่อยควันไป โอ้โหเดี๋ยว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 ทุกคนติด bug อีกแล้วทุกคนครับ อุ้ย skill เนี้ยติดคือแบบมันลำบากนะทุกคนนะ skill ของ Celestial มันมันโหดนะทุกคนนะ มันตีกันบ้างไหมเนี่ยทุกคนเลือดทำไมไม่ลดเลย โอเค เรียบร้อยบินขึ้นบินขึ้น โอ้ย อะไรวะเนี่ย โดน skill อีกแล้วทุกคน เออ อือหือ ดีนะที่ใส่อานโหดมากทุกคน ไม่งั้น ไม่รู้ว่าจะสู้ได้เปล่า แต่ว่าผมสู้ได้แน่นอน ผมคิดว่า stack up ครบยัง up ครบแล้ว อ่ะ ไม่สนใจเพื่อนครับ เน้น โอ้โห แหลกอย่างเดียวคอมเนี่ย โอเค ปล่อย skill ไป เรียบร้อยทุกคน โอ้โห เก้าพันแล้ว เก้าพันหกร้อยล้าน สองหมื่นล้านนะเมื่อกี้ อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคน ทุกคน บินขึ้น บินขึ้น โอ้ย อีกนิดเดียวทุกคน อีกนิดเดียว ไม่เยอะทุกคน ไม่เยอะ ไหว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 ชิวไหวชิว skill Celestial เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ Ascended ก็โหด โหดพอสมควรนะทุกคนนะ โอ้ ถ้าโดน skill ไปแต่ละทีก็คือหวานเจี๊ยบอะไหวอะ เดี๋ยวนี้ผมเริ่มโหดแล้วทุกคน อี พี สุดท้ายขอจบเลยแล้วกัน อืม ตัวนี้เป็นตัวที่โหดที่สุดนะทุกคนนะ ผมไม่คิดว่าเลือดมันจะถึง ยี่สิบล้านขนาดนี้ทุกคนนะ เอ้ย สองหมื่นล้าน เพราะว่ามัน มันเป็นเลขยี่สิบแล้วทุกคนเนาะ ยี่สิบ billion เนาะ อ่ะ โอเค ไป จัดไปทุกคน สามพันล้านแล้วทุกคน สามพันหก สามพันห้า สามพันสี่ ก็คือ สองพันที่ผมเล่นชิวๆนะทุกคนนะ เพราะว่าผมสู้ไหวชิวอะ โอ้ยดูดิทุกคน โอ้โห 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 พลังของไอ้เจ้าแต่ละตัวของผม จัดไปทุกคน มันก็ปล่อย skill ใส่กันอยู่แต่มันเหมือนจะเป็นตัว bug ๆหน่อย เพราะว่ามัน skill ไม่ค่อยตีนะคุณผู้ชมนะ ไม่ค่อยโจมตีเท่าไหร่ โอเคทุกคน เรียบร้อยนะทุกคนนะ อ่า เรียบร้อย ตาย เรียบร้อยคุณผู้ชม โอ้โห ยังโหดว่ะทุกคน เฮ้ย เอาดี มีบอสอีกแล้วไหมทุกคน โอเค ขออนุญาต โอเค เรียบร้อยก็คือล่วงไปแล้วเรียบร้อยสำหรับไอ้เจ้าบอส เอาพิคอนนะคุณผู้ชมนะ พิคอนก็คือน่าจะเป็นระดับที่ค่อนข้างโหดแล้วทุกคนนะ เรียบร้อย เฮ้ย ไดโนเสาร์ผมหายไปไหนหมดวะทุกคน หยุดเฉยๆ โอเค ประมาณนี้นะทุกคนนะ ขออนุญาตเก็บไอ้เจ้าตัวนี้ก่อน ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้นะทุกคนนะ ซึ่งผมก็สู้ได้แบบ อ่ะไหว อืม เรียกว่าไหวเนาะ แต่ว่ากระเด็นไปไหนก็หมด เราก็ไม่รู้ ทุกคน อ่ะ ประมาณนี้แหละ เอาเป็นว่า อี พี นี้มาดูของกันทุกคน เพราะว่าจบแล้ว อ่ะ จบคือจบทุกตัวแล้วทุกคนนะ ได้อะไรมาเนี่ย เอ่อ Ascended Club Torch น่าจะเป็นไฟเนาะ Torch อะ โอเค ได้อันนี้มา Celestial Soul เอ้า เดลเสาร์ผมตายเหรอ จบแล้วทุกคน เดลเสาร์ผมตาย ตัวไหนบ้างวะเนี่ย ผมจำไม่ได้ โอเค มาดูกันว่ามันเป็นลักษณะยังไง ถือมา ขอเก็บไอ้ตัวยักษ์ใหญ่ก่อน แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ เก็บหมดทุกตัวเลย เพราะว่ายังไงก็ต้องไม่น่าได้สู้ละเหลืออีกตัว ตัวอะไรนะ Celestial เอ้ย Demonic Demonic อ่า Fallen อยู่ไหนวะทุกคน โอเคคุณผู้ชมเจอฟอร์เรนผมแล้วทุกคน อ่ะตรงนี้จอดก่อนลูกจอดก่อนจอดก่อนพ่อจะรับพี่เขา เร็วเร็ว เร็ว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  ปึ๊บ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ย ไปทำการอัพพวกอ่า Demonic Celestial ต่างๆของผมนะครับที่มีนะทุกคน โอเคเป็นระดับต่างๆโอ้ยติด ping อีกแล้วทุกคนแบบคือลำบากมากนะทุกคนนะ โอเคเรียบร้อย Celestial เนาะคุณผู้ชมเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะอัพอยู่นอกบ้านแล้วกันนะทุกคนนะเพื่อแบบโอเคครับก่อนจบมาเดี๋ยวผมทำการพาคุณผู้ชมเนี่ยมาทำการอัพอ่าไดโนเสาร์กันปลิงก็ช่างมันมันกัดผมไม่เข้าหรอกทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยค่อนข้างจะ โอ พี จัดแล้วทุกคนนะอ่ะผมก็ได้ทำการเตรียมโทเค็นมาแล้วเรียบร้อยทุกคนอ่ะทีนี้ก็จะทำการอัพตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตทำการเก็บ อันมาก่อนเพราะเดี๋ยวอันหายนะทุกคนนะ อ่ะก็ทีนี้ก็ทำการกดตัว E ค้างนะครับก็ Ascend Dino นะผู้ชมนะอ่ะตอนนี้ปึ๊บทีนี้ก็จะอัพร่างใหม่นะทุกคนนะ โอเคมานี่เลยทุกคน อือหือ เรียบร้อยกดหยุดก่อนแป๊บหนึ่งทุกคน อ่ะทีเล็กก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคนนะทีก็ทำการเอาอานเดิมใส่ได้เลยเพราะว่าอานนี้มันใส่ขี่ได้นะทุกคนนะ พลังก็เหมือนเดิมแต่แค่แรงขึ้นนะทุกคนนะประมาณนี้เห็นไหม อ่ะก็ลองขี่ดูปึ๊บเห็นไหม อันนี้เลยทุกคน อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมลองอัพ Celestial ตัวนี้ให้ดูแล้วกัน มันอัพได้ไหม ถ้าอัพไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนะเพราะว่ามันโหดจัดอยู่แล้วทุกคน อืม อัพได้กี่ตัวก็อัพเท่านั้นนะทุกคนนะ ปึ๊บไม่ได้นะทุกคนนะ อ่ะมันจะไม่ได้ผมบอกแล้วมันไม่ได้ เห็นไหม อืมไม่เป็นไรแล้วกัน อ่ะตัวนี้แล้วกันต่อไป ปึ๊บทีนี้ก็ทำการยัดเข้าไปน่าจะมีตัวอัพประมาณนี้ อ่ะทีนี้ก็ทำการ ยัดเข้าไปนะผู้ชมนะทีนี้ก็ทำการ Ascend Dino ผมจะอัพประมาณนี้อ่ะ เรียบร้อยตัวนี้เฮ้ยผมลืมเอาอานออกมา ทุกคน ดูดูดูโอเคเรียบร้อยเกือบเอาอานออกมาไม่ทันทุกคน โอ้โหถ้าไม่ได้อานเนี่ยจบเลยนะทุกคนนะเพราะว่าอานนี้มันสำคัญมันค่อนข้างทำให้ถึกขึ้นนะทุกคนนะ อ่ะเรียบร้อยประมาณนี้ อ่ะ เอาเป็นว่านะครับสำหรับ อี พี นี้น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันจบด้วยการที่เจอปิงติดที่หน้านะทุกคนนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้นะทุกคนนะอ่ะก็คือสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันอ่ะไว้เจอกัน อี พี หน้านะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะทุกคนนะเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผม